สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ตอนนี้นะมีสักกี่คนมากน้อยนะที่มองปัญหาเศรษฐกิจการเงินเนี่ยให้รู้ลึกถึงรากของเหตุนะครับผมไม่แน่ใจนะแต่ต้องบอกว่า ถ้ามองเห็นจริงๆเนี่ยต้องมองเห็นคล้ายๆกับที่ผมมองเมื่อสี่ปีสามปีสองปีหนึ่งปีที่แล้วนะว่าปัญหามันคืออะไรนะรากของเหตุมันคืออะไร ไม่ใช่เพิ่งมาพูดกันในช่วงประมาณสามเดือนหกเดือนนี้นะครับสามเดือนหกเดือนนี้มันเกิดปรากฏผลออกมาแล้ว การเตรียมตัวของท่านก็เรียกว่าเตรียมตัวช้านะแต่ก็ไม่ใช่ว่าสายแต่เตรียมตัวช้าแล้วนะเพราะว่าวิกฤตของเศรษฐกิจการเงินปัญหามันผุดขึ้นมาแล้วมันเห็นแล้ว เพราะว่า สิ่งต่างๆมันอั้นไว้ไม่อยู่แล้ว นะปัญหาเชิงโครงสร้างนะครับหนี้สินปริมาณที่สูงมากนะครับปัญหาในเรื่องของช่องว่างนะทางความมั่งคั่งรายได้ต่างๆนะการฟื้นตัวที่ฟื้นเป็นรูปตัว เค นะมันเกิดปัญหาเชิงโครงสร้างขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองปัญหาเศรษฐกิจการเงินให้รู้ลึกถึงรากของเหตุนะเราจะได้รับมือถูกต้องนะสิ่งนี้ผมพูดไว้ตั้งแต่สี่ปีสามปีสองปีหนึ่งปีที่แล้วแหละ พอมันเกิดเหตุการณ์ตามที่ผมคาดการณ์นะซึ่งตอนนั้นผมพูดเนี่ยเมื่อสี่ สาม สอง หนึ่งปีที่แล้วเนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคนบอกเป็น negative หรือเป็นลบมองโลกในแง่ร้ายจังนะซึ่งผมบอกว่านั่นแหละ คือผมวิเคราะห์จากรากปัญหาของมันเหตุแห่งปัญหาคือหนี้สินโลกนะครับที่มันสูงมากขึ้นมากขึ้นท่วมทับเป็นภูเขา เกิดเวลแกปช่องว่างทางความมั่งคั่งรายได้ นะครับระบบเกิดปัญหาครับแล้วหลายครั้งระบบมันเกิดการสั่นการแกว่งตัวการไหวตัว แต่หลายคนไม่ได้มองหรือมองข้ามเพราะเชื่อมั่นในระบบ ว่าระบบนี้จะไปต่อและไปต่อและไปต่อ นะซึ่งผมก็บอกว่าถ้าวิเคราะห์จากสามเหลี่ยมสามมุม Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐาน Technical ข้อมูลเชิงเทคนิคย้อนดูประวัติศาสตร์ย้อนดูไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะย้อนดูสิ่งต่างๆแล้วก็ sentiment ต่างๆนะครับมันสำหรับท่านนะครับที่ต้องการรายละเอียดแบบเจาะลึกตรงประเด็นเนื้อหาแน่นนะครับกระชับเวลาสำเนาไลน์ ArjarnSek นะครับแนะนำนะครับ Concise of Money for People สรุปสาระสำคัญเรื่องเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป แล้วก็เจ็ดทิศทางสำคัญนะครับของแนวโน้มโลกในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับทิศทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็ศีลธรรมจริยธรรมและอื่นๆนะครับ แล้วก็คอร์สใหม่ล่าสุดนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับสนใจคอร์สไหนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เสก เก้าห้าเก้าเก้า นะครับ ท่านจะได้รับฟังเนื้อหาแน่นเจาะลึกนะครับ มากมายจริงๆนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้ท่านต้องคิด นะคิดในสิ่งที่ควรคิด และไม่ควรคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด ตรงนี้แหละทำยาก คือคนส่วนใหญ่มักจะไปคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด นะ แล้วก็ไม่คิดในสิ่งที่ควรคิด นะนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่ทั่วโลก เพราะว่าปัญหามาจากขาดสติขาดสมาธิ มันการที่เราจะมองปัญหาเศรษฐกิจการเงินให้รู้ลึกถึงรากของเหตุเนี่ยนะก็แปลว่าเราต้องใช้ปัญญา แต่ปัญญากับความฟุ้งซ่านไม่เหมือนกัน นะปัญญาเกิดจากความสงบสมาธิ เราจะมองเห็นรากปัญหาอยู่ที่ไหนครับหนี้สิน หนี้สินคือตัวถ่วงรั้งที่ทำให้ปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นในขณะนี้ฟื้นตัวก็ไม่ได้ นะครับเป็นปัญหาการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้เงินเฟ้อนะเป็นปัญหานะการเจริญเติบโตของ จี ดี พี โลก นะเป็นปัญหาต่างๆมากมาย มันเมื่อเรารู้นะครับลึกถึงรากของเหตุเราได้รับมือถูกต้อง เราจะได้รู้ว่าช่วงเวลานี้นะครับอย่าสร้างหนี้สิน นะบริหารหนี้สินให้ดีอย่าสร้างหนี้สินเพิ่มเติม นะแล้วสำคัญคือหนี้สินสัมพันธ์กับราคาเงิน ค่าเงินของหนี้สิน สัมพันธ์กันอย่างไรนะทำไมอยู่ๆนะครับเราถึงมีหนี้สินเพิ่มขึ้นมาได้เพราะค่าเงินเปลี่ยนแปลงดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น เพราะเราก็จะมองเห็นว่ามีทางเลือกใหม่ของระเบียบโลกใหม่ขั้วอำนาจใหม่ผงาดขึ้นมาในขณะที่เกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจการเงินนะเป็นศึกนะช่วงชิงอำนาจการจัดระเบียบโลกใหม่ศึกช้างชนช้าง แน่นอนครับประเทศเล็กประเทศน้อยก็ต้องบาดเจ็บนะเพราะว่าช้างชนไปทางซ้ายทางขวาไปหน้าไปหลังก็ต้องเหยียบหญ้าแพรก ช้างชนช้างนานไหมครับนานฮะหลายปี ซึ่งผมก็มองแล้วว่ามันคงไม่ได้จบง่ายคงไม่จบในสามเดือนคงไม่จบในหกเดือน คงไม่จบในหนึ่งปี ใช้เวลาอย่างน้อยสามปี หรือจะถึงห้าปีนะครับหรือถึงเจ็ดปีก็ได้นะไม่มีใครทราบแน่นอน เพราะฉะนั้นการต่อสู้นี้ดุเดือดแน่นอนครับฝุ่นตลบแน่นอนเพราะเป็นการเปลี่ยน นะแปลงของระเบียบโลกเก่า ซึ่งแน่นอนครับขั้วอำนาจโลกเก่าก็คงไม่ยอม แต่ขั้วอำนาจโลกใหม่ที่พังอาจขึ้นมาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆก็ไม่ยอมเหมือนกันเพราะตัวเองเสียเปรียบ เรียกร้องความยุติธรรมเหมือนกันวันเกมบนกระดานนี้ถึงบอกว่ามันยืดยาว และเป็นเกมที่สู้กันในหลากหลายมิติ ทั้งเศรษฐกิจทั้งการเงินนะทั้งสังคมทั้งภูมิศาสตร์โลกทั้งการทหาร นั้นเกมนี้ต่อสู้กันยาวนานนะครับ หลายปี ที่ผมคาดการต่ำสุดคือสามปีมองโลกสวยสุดละ นะกลางๆก็ห้าปีนะครับนะเลวร้ายสุดก็ถึงเจ็ดปี นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้ทุกท่านนะได้เข้าใจและมองปัญหาเศรษฐกิจการเงินให้รู้ลึกถึงรากของเหตุจะได้รับมือถูกต้องนะครับจะได้กระจายทรัพย์สินให้ถูกต้องจะได้รู้ว่าควรถือครองทรัพย์สินอะไรบ้าง นะครับ เพราะมันเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ระเบียบโลกด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นให้ตกผลึกความคิด เราควรคิดในสิ่งที่ควรคิด แต่เราไม่ควรคิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด คิดไปแล้วทุกข์ คิดไปแล้วร้อนเนี่ยไม่ควรคิด คิดไปแล้วนะครับ เห็นทางที่เราจะทำ ที่เราจะไปต่อได้ ที่เราอยู่รอดได้ใน สาม ปี ใน ห้า ปีนี้ ก็ลงมือทำด้วยความเพียรพยายามนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสุขภาพดีจิตแจ่มใส เพิ่มพูนพละกำลังในทุกวัยในทุกวันนะครับ สำหรับท่านและครอบครัวนะ สำหรับผู้สนใจอาหารดูแลสุขภาพ อาหารออร์แกนิกอินทรีย์นะครับ ปลอดสารพิษนะครับ จากเครือข่ายเกษตรกรอินทรีย์นะครับ ก็มีอัปเดตนะทุกสัปดาห์ สอบถามได้ที่โทรนะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก นะครับ คุณหนึ่งนะ เพื่อนอาจารย์เสกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แฮชแท็ก อาจารย์เสกด้วย ก็เป็นการสนับสนุนช่องของอาจารย์เสกไปด้วยนะครับ ก็ดูเพิ่มเติมได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท คิงดอมออร์แกนิกเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ และต้องขอขอบคุณทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะมาณที่นี้ด้วยนะครับ และสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์ด้วยนะครับ การเตรียมตัวนะครับ เป็นหัวใจสำคัญนะที่จะทำให้ท่านนะเรียกว่าอยู่รอดปลอดภัยในการเปลี่ยนแปลงตามไซเคิลวงรอบวัฏจักรนี้ใน สาม ปี ห้า ปี เจ็ด ปีนี้นะครับ การเตรียมตัวครับเป็นหัวใจสำคัญนะเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวต้องมองปัญหาเศรษฐกิจการเงินให้รู้ลึกถึงรากของเหตุ ท่านได้รับมือได้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นแล้วท่านจะเข้าข่ายยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บเหมือนปลาที่ติดเบ็ด ที่มีหนี้สินถ่วงรั้งอยู่แล้ว ที่มีปัญหาขาดสภาพคล่องอยู่แล้วนะขาดเงินอยู่แล้ว ยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บนะยิ่งเจ็บตัวหนักขึ้นนะครับ ก็เป็นไปได้เหมือนการเตรียมตัวต้องเตรียมตัวด้วยสติปัญญานะครับ ไม่ใช่เป็นการดิ้นรนนะครับ เอาตัวรอดตามความอยากของตัณหา เพราะฉะนั้นมีเวลาว่างๆนะครับ ศึกษาเรื่องของการเจริญสติภาวนาด้วยก็ดี ในช่วงเช้าๆนะครับ ในช่องอาจารย์เสกนะครับ มีคลิปนะเรื่องของการเจริญสติภาวนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ